อ่าไปเลยอือหือแรงจัดนะทุกคนเลย ว้าวโอ้โห ฉลับข้างทางทุกคนโอ้โหกองดินอยู่ข้างหน้าทุกคน <laughs> โอ้โห เกือบหลับนะฮะแต่กลับมาได้นะฮะทุกคนนะฮะ <laughs> ฮัลโหลเทสสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวรถลูกค้านะครับผมที่สั่งทำนะกับน้าป๊อป สามดี นะครับผมนะและคันนี้ก็เป็น FXZ นะครับผมสามหกศูนย์นั่นเองนะฮะเป็นเดก้านะครับผมวันนี้เป็นแบบว่าตัวเก่านะทุกคนนะฮะนี่ดูจากกระจังหน้านะครับผมนะนี่เลยนะครับผมก็เป็นรถของเสียได้นะครับผมนี่นะครับผมนะฮะป้ายชื่อด้านบนเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมก็ อ่าเป็นเจ้าของรถเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็มีรถจริงนะครับผมก็แบบว่าอยากมีรถของตัวเองนะครับลงในตัวเกมนะครับผมนะก็เลยแบบว่า ติดต่อนะป๊อปมานะก็เลยจัดให้นะครับผมนะฮะนี่ก็ระบบจัดเต็มนะฮะลูกค้าบอกว่าเอาให้สมจริงที่สุดนะครับผมนี่นะฮะนี่ดูเลยนะฮะ ก็เป็นอู่ช่างปุ๊นะครับนครปฐมนะฮะที่นะฮะ เขาเรียกอะไรอะต่อรถมานะครับผมนะฮะนี่เลยตัวรถก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะฮะนี่เลยนะฮะ แล้วก็ ด้านท้ายนี่ ก็อันนี้สนิมของรถจริงเลยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เลยนะครับปีนี้เลยนะครับผมนะ ก็ป้ายทะเบียนเป็นสระบุรีนะครับผมนะฮะนี่นะครับผม ส่วนไฟท้ายนะครับผมนะฮะก็เป็น แอล อี ดี นะฮะอันนี้ก็ตรงตามลูกค้าต้องการเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับตัวกระบะก็ อ่ามีโล่นะครับผมโล่ตาเพชรนะครับผมแล้วก็ ด้านหลังเนาะนะฮะตามนี้นะครับผม แล้วก็มีนะครับผม อ่าฝั่งเพ้นฝั่งถังน้ำมันนะครับผมช่างปุ๊นครปฐมเช่นเคยนะครับผมนี่นะฮะ ตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับผมมีสติ๊กเกอร์หน้า หน้ารถนะฮะอ่าพิพัฒน์ชัยนะครับผมนะนี่นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะสวยงามนะฮะ กันชนหน้าก็จะยื่นออกเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีหมุดนะครับผม พร้อมอ่าครอบเลสนะครับแล้วก็ปักหมุดนะครับผมมีดาวแปะนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาดูด้านบนนะไฟด้านบนก็ ลูกค้าเอาตามรถจริงเลยนะครับผมเป็นไฟสีน้ำเงินด้านข้างนะ ไฟฮาโลเจนนะครับผมนะฮะแล้วก็ไฟสีแดงตรงกลางนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ตุ๊กตามิชลินสี่ตัวนะครับผม ป้ายด้านบนเป็นเสียได้นั่นเองนะและก็ กระจกมีแต่งเล็กน้อยนะเป็นนาซานะครับ ใส่มาแค่ ฝั่งขวานะครับห้าตัวแค่นั้นเองนะครับผมนะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ ส่วนภายในก็ ไม่มีอะไรมากภายในก็เดิมๆนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูระบบไฟนะครับผมนะฮะที่ผมจัดให้นะของเสียได้ที่ว่าเขาอยากก็ได้ว่า ตามรถจริงเลยนะครับผมนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นไฟแสงสว่างปกตินะครับผม ก็จะมีนะฮะไฟตรงกระบะนะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะนี่เลยนะ ใต้ท้องกระบะนะครับผมนะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะ step สองนี่ก็จะเป็นไฟนะครับผม อ่า แสงสว่างด้านหน้านะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะสลับ เป็นอ่าตอนกลางคืนนะครับผมให้ดูนะจะได้ชัดเจนนะครับผมนะ แต่ว่า map นี้มันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะทุกคนนะฮะ นี่ครับผมประมาณนี้นะ โอ้ทำไมมันแปลกๆนะฮะ map นี้ไม่ค่อย สมจริงเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ว่า map อื่นนี่ผมทำได้สวยกว่านี้นะทุกคนนะ <laughs> โอเค ก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ซ้ายขวานะฮะ ไฟแสงสว่างนี่จะมี หลาย step นะทุกคนนะฮะ step แรกนะ ก็จะเป็นเปิดไฟปกตินะครับผมนะฮะแล้วก็ พร้อมกับไฟ ใต้ท้องนะครับผมนะ step สองนี่ ก็จะเป็นไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟด้านบนนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ไฟเลี้ยวก็ ประมาณนี้ทุกคนนะครับผม โอเคเดี๋ยวปรับไปที่ตอนเช้าเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า อันนี้เป็น map ไทยทุกคนนะมันจะภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนนะ พูดถึงตอนกลางคืนเนาะนะฮะ พลาดเลยนะครับผมนะฮะอ๋อโอเค บบแตรนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคเสียงสตาร์ทรถนะครับผมควันขโมงชงเฉงนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกดัมให้ดูนะทุกคนนะครับผม โอเค นี่ครับผม นะฮะ สวยงามนะครับผมนะใครที่สนใจก็สามารถสั่งทำได้นะตัวนี้ก็ราคาหลักพันนะครับผมนะฮะ พันพันใบหนึ่งใบเทานะครับผมนะฮะ <laughs> นี่ครับผมแล้วก็ลูกค้าเพิ่ม รายละเอียดเข้าไปก็ มีบางจุดนะฮะที่ผมก็อัพราคาเข้าไปนะเพิ่มราคาเข้าไปนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนนะครับผม นี่นะฮะสวยงามครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไป ออกงานนะขนดินนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์กันเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป สามดี นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ option มีท้ายตบนะฮะ option แค่ ท้ายตบอย่างเดียวนะครับผมนะฮะนี่เลยนะ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ไปครับนี่โว้ว ควันท่วมเลยนะครับคันนี้ แต่ว่าเสียงไม่ค่อยเร้าเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังเป็นเสียงของรถที่เขาแจกนะครับผมผมได้ เอา modify เนาะนะฮะไม่ได้ปั้นใหม่หมดเนาะก็พูดตามตรงนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องปั้นใหม่หมดนะฮะเสียเวลานะครับผมเพราะว่า ทำรถราคาไม่กี่บาทนะครับผมนะฮะ ถ้าเอาก็จริงนะฮะแค่โมเดลก็ ปาไปห้าหกพันเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยว้าว ก็อยู่กับทีมงานเดิมนะครับผมนะฮะเจ้าแคทนั่นเองเนาะ นะฮะเราก็ยังจะทำการขุดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอามาช่วยคันนี้เลยนะฮะ ได้ แต่ว่าเรื่องเสียงรถนี่ใครต้องการแบบไหนก็ สามารถอ่า request ได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับผมนะฮะ หมายถึงนะฮะคนที่สั่งทำนะครับผมนะฮะ จัดได้เลยนะ ส่วนความยากง่ายอะไรก็ อีกเรื่องหนึ่งเนาะราคงราคานะครับผมประมาณนั้นนะทุกคนโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ปิดไฟก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะ ทำการตักดินใส่ซะก่อนนะครับผมโอเคไปขุดอ่าไปขับรถตักกันเลยนะครับนี่เนี่ยครับผมนะฮะ มาดูกันว่าคันนี้ จะตักได้ แจ่มหรือเปล่านะทุกคนเฮ้ย ล่วงข้างๆอีกแล้วทุกคนนะฮะ <laughs> เล็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่สายตาไม่ค่อยดีนะ ก็เรายังจะอยู่กับเจ้าแคทคันเดิมนะครับผมนะฮะนี่ แม่ ก็เริ่มจะชำนาญเล็กน้อยนะฮะในการใช้รถขุดนะครับผมนะฮะ พอได้พอได้นะฮะ ก็ใครที่จ้างไปนะฮะ <laughs> จ้างได้เลยนะ เริ่มขุดเป็นแล้วนะทุกคนนะ ก็ใครที่สนใจนะครับผมอยากจะสั่งโมรถนะครับผมก็ จัดได้ตามงบเลยนะฮะ ก็จะเน้นรถที่ เขาแจกนะครับผมนะฮะก็เอามา modify ได้นะครับผมตกแต่งนะครับผมพวกอารมณ์อะไรนะ นะฮะใส่ตุ๊กตงตุ๊กตานะครับผมประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ ก็ สำหรับน้องๆที่ว่างบน้อยนะครับผมอยาก อ่าเล่นรถฟรีแต่ว่าอยากมีแบบว่าแต่งเป็นของตัวเองนะครับผมนะฮะ ก็สกิดมาได้นะครับผมนะฮะ โอเคหนึ่งบุ้งกี่น่าจะเต็มนะทุกคน นี่สวยงามฮะเราก็จะไปถม ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะฮะเช่นเคยเนาะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้กดติดตามช่องน้าป๊อปนะฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะผมไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ดินมันร่วงอยู่ด้านข้างนะครับผมนะเอาลองดูนะฮะ คิดว่าไม่น่าได้นะผมเดี๋ยวเอาแมคโครมาเคลียร์ออกก่อนแล้วกันนะทุกคน <laughs> ลำบากแมคโครแล้วทุกคนนะฮะ ตักไม่ดีเองทุกคนนะ <laughs> ออกไม่ได้เลยนะ อ่าจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป มุมกล้องไม่ค่อย work เท่าไหร่ทุกคนนะ ตักใส่รถเลยนะ พอได้อยู่นะ อ๋อมันเต็มแล้วทุกคนนะฮะไม่ได้ไม่ได้มันเต็มพอดีนะ โอเค นะฮะน่าจะได้แล้วทุกคนนะฮะ อ้าวไปเลยอือหือ แรงจัดนะทุกคนเลย มันขโมงเลยคันนี้ สุดมากเลยนะฮะคันนี้นี่ เอาบีบสามชาสักหน่อยทุกคน ว้าวโอ้โห ฉลับข้างทางทุกคนโอ้โห มันมีกองดินอยู่ข้างหน้าทุกคน <laughs> โอ้โห เกือบหลับนะฮะแต่กลับมาได้นะฮะทุกคนนะฮะ <laughs> เออ โอ้ นี่ก็ยังเป็นคอนเทนต์นะฮะถมคลองนะครับผมนะ ถมสระนะเหมือนเดิมนะทุกคนนะฮะ นี่ ฟันขโมงเลย อ้าวจวดลูกพี่ตรงนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะยังเทไม่สุดเลยนะฮะหมดซะแล้วทุกคนนะฮะ <laughs> สุดจัดครับวันนี้นี่นะฮะ ก็ภารกิจนี้มาหนึ่งเที่ยวทุกคนนะมารีวิวให้น้องอ่าน้องๆดูนะครับผมว่ารถที่ลูกค้าสั่งทำนะฮะ ก็สามารถสวยงามได้ตามที่ต้องการเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผม ก็สนใจอ่าสั่งทำก็ติดต่อที่เพจอ่าใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ ตามงบแล้วก็ตามแบบได้เลยนะครับผมนะฮะอยากจัดให้สุดก็ งบต้องถึงนี่ครับผมประมาณนี้ทุกคนนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะตอนนี้ก็น้าป๊อป สามดี ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่อยากชมแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ